นี่คือเหล็กไหลนะครับ เหล็กไหลเป็นเหล็กไหลเป็นแบบวิทยาวิทยาศาสตร์พันปีครับ เพราะฉะนั้นเป็นวิทยาศาสตร์ที่แบบโบราณที่น่าน่าสะพรึงกลัวมากนะครับ เพราะว่าเรื่องศาสตร์เหล็กไหลนี่เป็นศาสตร์ที่แบบยิ่งใหญ่ของโลกเลยนะครับ นี่คือเหล็กไหลนี่คือเหล็กไหลที่ผมถ่ายทำไปแล้วก็คือเหล็กไหล แปดแล้ว อยู่ในต้นๆของคลิปแต่นี่เป็นเหล็กไหล เก้าครับผมก็จะมาพูด แบบ ให้ท่านได้ดูได้ฟังอีกครั้งหนึ่งเหล็กไหลเนี่ย เป็นศาสตร์นะครับ เป็นวิทยาศาสตร์โบราณเป็นศาสตร์พันปีครับเป็นวิทยาศาสตร์พันปี ที่น่าสะพรึงกลัวมากครับ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้แบบฟังกันอีกครั้งหนึ่งนี่คือเหล็กไหล ที่มีอยู่แล้วผมก็ถ่ายทำไปแล้วแปดคลิปนี่คือคลิปที่เก้าครับนี่คือ ศาสตร์เหล็กไหล เหล็กไหลเป็นวิทยาศาสตร์อย่างที่ผมพูด เหล็กไหลเป็นศาสตร์ว่าด้วยการสร้างมนุษย์เหล็ก เหล็กไหลคือเหล็กที่ จะเปลี่ยนโลกนะครับ เพราะเป็นแบบเหล็กที่แบบ เหนียว ทน แล้วก็แข็งแกร่งที่สุด ที่มีอยู่ในโลกเราเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องเหล็กไหลเนี่ย จึงเป็นแบบ ศาสตร์ที่น่าสะพรึงกลัวมากนะครับ เพราะฉะนั้นศาสตร์เหล็กไหลเป็นศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกด้วยเพราะฉะนั้นอย่างเหล็กไหลที่พูดพูดกันถึงทุกวันนี้ที่เอามา ที่เราเห็นที่เรารู้อยู่ก็คือเป็นเหล็กไหลมนต์ดำแต่นี่คือเหล็กไหล คือวิทยาศาสตร์ เป็นวิทยาศาสตร์โบราณเป็นวิทยาศาสตร์พันปี อย่างที่ผมเคยบอกเคยพูด เคยเล่าให้ฟังไปแล้วเนี่ยครับศาสตร์เหล็กไหล เพราะเป็นศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ถ้าใครหาเหล็กไหลมาใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นบุคคลนี่ก็สามารถที่จะ เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกได้เลยครับ แต่ถ้าเป็น ประเทศประเทศใดหาเหล็กไหลมาใช้ได้ก่อน ประเทศนั้นก็จะเป็นเจ้าโลกได้เลยเพราะตัวเหล็กไหลเนี่ย มันคือเหล็กนะครับมีสนิมเหมือนเหล็กเนี่ยครับเนี่ยสนิมเหมือนเหล็กตรงนี้แหละครับคือเหล็กไหลเนี่ย ตรงปลายนี่คือเหล็กไหลเนี่ย ตรงนี้แหละครับนี่คือสนิมเหล็กไหลเลยครับเนี่ยสนิมเหล็กไหล นี่ก็คือบริเวณดำๆทั้งหมดนี้ก็คือเป็นรังของเหล็กไหลครับ เหล็กไหลฝังอยู่อะไรก็จะ สร้างรังนะครับเหล็กไหลเป็นเหล็กที่สร้างรังได้ครับ เพราะว่าเหล็กไหลเนี่ย ถ้าหากว่าฝังอยู่ในอะไรก็จะ แบบถูกย่อยกลายเป็นไปเป็นเหล็กไหลเหลวก็คือตัวย่อยเหล็กไหลที่กลายเป็นเหล็กไหลเหลวก็คือสนิมนั่นเลยครับ เป็นปฏิกิริยาทางเคมีครับ ที่จะไปย่อยเหล็กไหลให้กลายมาเป็นเหล็กไหลเหลว เหล็กไหลเหลวในที่นี้มันก็มีสองกรณีนะครับเป็นสองกรณีกรณีที่ผมว่านี่ปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดจาก กลายมาเป็นเหล็กไหลเหลวอย่างที่ผมบอกนี่ก็คือ สนิมขัดกร่อนเหล็กไหลแล้วก็จะทำให้เหล็กไหลอ่ะ ย่อยสลายกลายไปเป็นเหล็กไหลเหลวครับ ระหว่างความชื้นกับสนิมนี่เลยครับ เป็นตัวทำปฏิกิริยาไปขัดกร่อนเหล็กไหลให้กลายมาเป็นเหล็กไหลเหลว เหล็กไหลเหลวชนิดนี้แหละครับที่ จะ นำไปสร้างมนุษย์เหล็กหรือไป ใช้กับสิ่งที่มีชีวิตได้เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นจุดสำคัญที่แปลว่าเหล็กไหลที่จะ เอามาใช้กับสิ่งที่มีชีวิต แต่กรณีที่เหล็กไหลที่จะกลายหลอมเหลวกลายไปเป็นเหล็กไหลที่จะเอาไปทำแบบ เป็น ที่แบบ เครื่องยนต์กลไกหรือว่าเป็นใช้แทนเหล็กที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือต้องใช้ความร้อนหลอมเหลวให้กลายมาเป็นเหล็กไหลเหลว แต่ตอนนี้ผมจะพูดเรื่องเหล็กไหลเหลวที่ทำปฏิกิริยาทางเคมีจาก การกัดกร่อนของสนิมเนี่ย ว่าเอามาใช้กับสิ่งที่มีชีวิต ครับ สิ่งที่มีชีวิตนี่มันจะไปเกี่ยวกับ วงการ วงการแพทย์เลยครับถ้าพูดตรงๆก็คือวงการแพทย์ เหล็กไหลเหลวที่แบบว่าถูก กลายมาเป็นเหล็กไหลโดยโดยปฏิกิริยาทางเคมีนี้ถ้านำไป ใช้ทางการแพทย์จะเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ทางการแพทย์ ครั้งยิ่งใหญ่ของโลกเลยนะครับ โดยเฉพาะ เหล็กไหลนี่นำมาสร้างมนุษย์เหล็กได้อย่างที่ผมบอก ก็คือทำให้คนหนังเหนียวเลย เพราะฉะนั้นเหล็กไหลเหลวตัวนี้เลยครับ ที่จากปฏิกิริยา ทางเคมีนี้แล้วจะไปใช้พวกรักษาโรคอย่างอย่างพวกกรณีโรคฟันผุเอ่ยที่แบบ กระดูกเสื่อมกระดูกผุ เส้นโลหิตแตกเนี่ยถ้าไปใช้วงการแพทย์ในกรณีแบบนี้ โดยใช้เหล็กไหลเนี่ย ฉีดเหล็กไหลเหลวฉีดเข้าไปในในคน หรือว่าฉีดเข้าไปใน สิ่งที่มีชีวิตเนี่ย ก็จะไปเสริมให้สมรรถภาพของคือว่าคนหนังเหนียวหรือว่าคนเส้นโลหิตเหนียวหรือว่าคนลูกกระสือหรือกระดูกเสื่อมกระดูกผุ ก็จะกลายเป็นคน กระดูกแข็งขึ้นมาเพราะว่าตัวเหล็กไหลเนี่ย จะ ไปช่วยให้คนนั้นแข็งแกร่งให้กระดูกแบบ แทนที่จะ ไปเป็นคนโรคกระดูกผุก็จะกลายไปเป็นคนโรคกระดูกก็จะแข็งแรงอย่างนั้นเองเพราะว่าตัวเหล็กไหลเนี่ย เข้าไปเสริมทำให้กระดูกแข็งแกร่งนั่นเองฟันผุฟันอะไรเนี่ย ก็จะไปเสริมฟันทำให้ฟันแข็งแกร่งหรือว่าเส้นโลหิตที่ว่าเคยแตกอะไรเพราะเส้นโลหิตมันเหนียว มันก็จะทำให้แบบ คนอะเส้นโลหิตไม่แตกเพราะฉะนั้นโรคกรณีแบบนี้นะครับ ที่จะเป็น แบบผลโดยตรงจาก ปฏิกิริยาเหล็กไหลเหลวที่เกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีตัวนี้แหละจะไปช่วยทำให้คนกลายเป็นคนหนังเหนียวหรือว่าเป็นคนเส้นโลหิตเหนียวหรือว่าเป็นคนกระดูกแข็ง หรือว่าเป็นคนฟันแข็งอะไรฟันไม่ผุอะไรอย่างนี้นี่คือถ้านำมาใช้ในวงการแพทย์นี่คือผลโดยตรงเลยนะครับ ที่จะ ได้จากการ ที่เอาเหล็กไหลมาใช้ในวงการแพทย์เพราะฉะนั้น แล้วก็จะทำให้ผิวพรรณของคนแบบเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนนี่ตัวนี้ผมก็ไม่กล้ายืนยัน ว่ามันจะเป็นไปแบบไหนถ้าเหล็กไหลนี่เข้าสู่ร่างกายแล้วจะเป็นคนผิวยังไงผมก็ยังไม่ทราบเพราะว่ามันจะมีผลนะครับ จะมีผลว่าจะเป็นผลดีหรือผลไม่ดียังไงผมก็ไม่ทราบแต่ผมแน่ใจตรงที่ว่า ถ้าหากไปเสริมความแข็งแกร่งของเส้นโลหิตไปเสริมความแข็งแกร่งของกระดูก ไปเสริมความแข็งแกร่งของฟันเนี่ยเหล็กไหลตัวนี้ครับ จะ ช่วยได้เลยเหล็กไหลเหลวที่เกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวเหล็กไหลเนี่ยอยู่ภายในรังนะครับเนี่ยอย่างที่ผมถ่ายทำให้ท่านดูอย่างเงี้ย เนี่ย นี่แหละครับเหล็กไหลจะยาวเข้ามาข้างในเนี่ย ครับยาวเข้ามาเนี่ย นี่แหละครับตัวสนิมที่นี่นี่เกาะเหล็กไหลอยู่นี่ก็คือสนิมตัวนี้นะครับทำปฏิกิริยาที่ไปย่อย สลายเหล็กไหล ให้กลายมาเป็นเหล็กไหลเหลว ครับ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดจาก ภายในรังนี่แหละครับเนี่ยเหล็กไหลยาวก็ยาวเข้ามาข้างในนะครับเนี่ย ยาวเข้ามาในก็จะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีย่อยเอาเหล็กไหลเหลวเนี่ยซึมผ่านรังของเหล็กไหลออกมา กรณีเช่นนี้แหละ ที่จะทำให้ผมแน่ใจว่าเหล็กไหลเหลวสามารถที่จะไปเสริมกระดูกหรือฟันได้เพราะเหล็กไหลเป็นเหล็ก ไหลเหลวชนิดนี้ จากปฏิกิริยาทางเคมีเนี่ย มันจะไหลผ่านของแข็งได้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเพราะเหตุใดเพราะรังของเหล็กไหลนี่เป็นของแข็งนะครับแต่เหล็กไหลสามารถไหลผ่านรังออกมาได้คือเหล็กไหลเหลวที่ เกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีอยู่ภายในเนี่ย ไหลซึมผ่านรังของเหล็กไหลที่กลายเป็นของแข็งไหล ผ่านมาได้ที่รังเหล็กไหลเนี่ยก็เกิดจากเหล็กไหลนี่ฝังอยู่ในดิน พอเหล็กไหลฝังอยู่ในดินก็จะให้ดินเนี่ย ที่อยู่รอบๆเหล็กไหลนี่กลายมาเป็นของแข็งนะครับหุ้มเอาเหล็กไหลนี่อยู่ภายใน เพราะฉะนั้นภายในรังของเหล็กไหลนี้ ก็จะมีเหล็กไหลเหลวกับสนิมอยู่ข้างใน ทำปฏิกิริยากันอยู่ โดยที่จะย่อยสลายเหล็กไหลที่อยู่ภายในนี้ให้ไหลซึมผ่านออกมาด้านนอกจน จะเป็นปฏิกิริยาทางเคมีไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าเหล็กไหลเนี่ย จะหมดจากในรังครับจะ หมดหมดจากในรัง ครับ ถ้าเหล็กไหลหมดจากในรังนี้นะครับ ในภายในเหล็กไหลเนี่ยภายในรังเหล็กไหลนี้ก็จะ เหลือแต่โพรงเปล่าๆกับสนิมเท่านั้นเองจะไม่มีเหล็กไหลเหลวเหลืออยู่ในนั้นเลยเพราะเหล็กไหล ซึมผ่านออกมาด้านนอกรังนั่นคือ ไม่ได้ขังอยู่ในรังนะครับเพราะเหล็กไหลกลายเป็นเหล็กไหลเหลวจะซึมผ่านออกมานอกรังหมดเลยเพราะฉะนั้นนี่แหละความแบบแปลกและความประหลาดของเหล็กไหลเหลว เมื่อถูกย่อยด้วยสนิมแล้วจะผ่านรังเหล็กไหลที่กลายเป็นของแข็งออกมาได้ เพราะฉะนั้นรังของเหล็กไหลเนี่ย ที่เราเห็นนี่ก็มีเม็ดหินเม็ดดินเม็ดทรายที่แบบว่าที่เหล็กไหลตกอยู่เพราะเหล็กไหลชิ้นนี้ฝังอยู่ในดิน ก็เลยภายในดินเรามีอะไรมีแบบ เม็ดหินเม็ดทรายมีก้อนกรวดก้อนอะไรอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเหล็กไหลก็จับไปทำรังหุ้มเอาเหล็กไหลไว้ภายในรังนี่เองครับ เพราะฉะนั้นนี่คือรังเหล็กไหลนะครับดำๆรอบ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 ๆนี่คือรังเหล็กไหล แต่ภายในจริงๆก็คือมีเหล็กไหลอยู่ อยู่ภายในเพราะฉะนั้นนี่คือศาสตร์เหล็กไหล เพราะฉะนั้นเป็นศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกตัวหนึ่งเลยนะครับผมบอกไว้ก่อน เพราะเหล็กไหลเนี่ยเป็นศาสตร์โบราณที่น่ากลัวมากนะครับถ้าใครหาได้หามาใช้ได้เนี่ย เป็นเป็นเป็นศาสตร์ที่น่ากลัวเพราะเป็นเหล็กที่มีคุณภาพสูงที่มีอยู่บนโลกถ้ามาใช้แบบแทนเหล็ก ถ้าถ้ามาใช้แทนเหล็กโดยที่ว่าใช้ แบบความร้อนหลอมเหลวเหล็กไหลไปทำเป็นเครื่องยนต์กลไกหรือทำเป็นยวดยานหรือว่าทำเป็นแบบ ยาน คุณภาพของ เหล็กไหลนี่จะสูงกว่าเหล็กธรรมดาหลายเท่าเพราะฉะนั้นเหล็กไหลเป็นเหล็กที่แข็ง เหล็กไหลนี้สามารถตัดเหล็กธรรมดาได้เลยนะครับทำเป็นดาบเพราะเราเคยได้ยินบอกว่าคนโบราณเนี่ย กระบี่เหล็กไหลผมเคยดูหนังนะหนังจีนเขาไม่ได้ข้อมูลมาจากไหนสามารถตัดเหล็กธรรมดาได้จะตัดดาบจาก เอ่อ เหล็ก ที่ใช้อยู่ทั่วไปได้เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องจริงนะครับเหล็กไหล เพราะฉะนั้นเหล็กไหลเนี่ยแข็งมากและสามารถถ้าเป็นตะปูเนี่ยเหล็กไหลเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยถ้าเป็นตะปูสามารถตอกเข้าไปในเหล็กที่เราใช้อยู่นี้ได้เลยครับเหมือนกับตอกในไม้ เหมือนกับ ตอกใน เอ่อ ตะปูตอกในไม้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเหล็กไหลนี่แข็งมากเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้น ที่คนโบราณเขารู้มาบอกว่าเหล็กไหลเป็นเหล็ก ที่แบบว่าแข็งแข็งที่เกี่ยวกับอะไรที่มีเหล็กไหลมักจะแข็งอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเหล็กที่แข็งมาก เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเหล็กไหลก็คือเหล็ก ที่แบบ คุณภาพสูง ที่มีอยู่บนโลก นี่แหละครับนี่คือเหล็กไหลครับ นี่ก็คือรังเหล็กไหลที่ท่านเห็นนี่ก็คือมีมีเป็นดินเม็ดทรายที่เหล็กไหลจับทำรังก็คือเหล็กไหลนี่ฝังอยู่ในดินก็เอาดินเนี่ยแหละครับทำรังหุ้มตัวเองไว้ ในภายในก็เหมือนกับเป็นปฏิกิริยาทางเคมีเป็นเตาที่แบบว่าย่อยเหล็กไหลเหลวนั่นเองครับ แต่เหล็กไหลเหลวตัวนี้แหละครับไม่ใช่ว่าเหล็กไหลเหลวที่ย่อยจากความร้อนนะครับเอาไปทำแบบ เอ่อไอ้นั่นไม่ได้นะครับเอาไปทำแบบ ใช้กับสิ่งที่มีชีวิตไม่ได้ครับขอบคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับศูนย์พระเครื่อง ARL อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ